โอ๊ยแม่บ้านหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่ทราบว่ามาหาใครคะ
ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของคุณออม โอ๊ยหลบไป แปลน้ำให้ฉันหน่อยสิ
น้ำอยู่ในครัวค่ะ พี่เดินเข้าไปหยิบได้เลยนะคะ
กล้าเถียงฉันเหรอ รู้จักนิดแม่น้อยไปซะแล้ว
Lovely Kids Thailand
เข้ามาได้ค่ะ
คุณแม่คะสายแล้วนะคะ คุณแม่อาบน้ำยังคะเนี่ย
อาบแล้วจ้ะลูก
เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จคุณแม่รีบลงไปนะคะ พี่อ๋อมแอมกำลังจัดต้นคริสต์มาสอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้ทานข้าวกัน
เอ้า แล้วทำไมหนูไม่ไปช่วยพี่อ๋อมแอมล่ะลูก
อ๋อ พี่อ๋อมแอมบอกว่าเดี๋ยวชุดหนูจะเปื้อนนะคะ
แหม ถ้าพี่เขากลัวชุดหนูเปื้อน หนูก็เปลี่ยนเป็นชุดแม่บ้านสิลูก แค่นี้ก็ไม่เปื้อนแล้ว
อ๋อ จริงด้วยค่ะคุณแม่ งั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกันนะคะ
จ้ะลูก ฮัลโหล อืม ฉันอยู่ เอาเอกสารเข้ามาให้ฉันเซ็นได้เลย โอเคจ้ะ
สวยจัง
พี่อ๋อมแอม มา หนูช่วย
คุณหนูเล่นอะไรคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแอมทำเอง
อย่ามาเรียกหนูว่าคุณหนูนะ เพราะจริงๆแล้ว หนูเป็นแม่บ้าน
ค่ะ คุณแม่บ้านสุดสวย มามาช่วยกันเอาไฟขึ้นต้นคริสต์มาสกัน
ใส่เลย
โอเค ใครมาอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาไปดูก่อนนะ
ค่ะพี่ออมแอม
โอ๊ยแม่บ้านหายไปไหนหมดเนี่ยปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว โอ๊ยแม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะ
โอ๊ยเร็ว
ไม่ทราบว่ามาหาใครคะ
ฉันมาหาคุณออม เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย อย่าถามเยอะ
แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงได้มาหาคุณออม
นางขี้ข้าฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของคุณออม รีบเปิดประตูแล้วๆฉันฉี่จะแตกอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะขอโทษค่ะ
โอ๊ยหลบไป
อะไรของเขาเนี่ย
โอ้ยกว่าจะเปิดฉี่กับแตกเนี่ย อะแฟ้มทั้งหมดเนี่ยให้คุณออมเซ็น
ได้ค่ะ ว่าแต่คุณออมรู้แล้วใช่ไหมคะ
รู้สิ ถ้าไม่รู้ฉันจะมาได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
อย่าถามเยอะน่ะ ยิ่งหงุดหงิดอยู่
ค่ะค่ะ
พี่ออมแอม
ค่ะคุณหนู
ใครมาเหรอคะ
อ๋อ ผู้จัดการบริษัทนะคะคุณหนู เอาเอกสารมาให้คุณออมเซ็น เดี๋ยวออมแอมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ พี่ออมแอม
หิวน้ำจ้ะ นี่แม่บ้าน
คะ พี่คงเป็นผู้จัดการใหม่ของบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ รู้แล้วยังไม่ไหวฉันอีก
สวัสดีค่ะ
ไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ
น้ำอยู่ในครัวค่ะ พี่เดินเข้าไปหยิบได้เลยนะคะ
ทำไมฉันต้องไปหยิบเอง เธอไปเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมหนูถึงต้องไปเอามาให้พี่ล่ะคะ
หืม ยังจะมาถามอีกเหรอ ก็เธอมันเป็นขี้ข้าไง ขี้ข้าก็ต้องคอยทำตามคำสั่งสิ
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ แม่บ้านเป็นพนักงานทำความสะอาด ไม่ใช่ขี้ข้านะคะ
หืมกล้าเถียงฉันเหรอ รู้จักนิดแม่น้อยไปซะแล้ว
หยุดนะ
คุณออม สวัสดีค่ะ
เธอจะทำอะไรของเธอ ผู้จัดการใหม่
พอดีว่าแม่บ้านไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง หนูก็เลยจะสั่งสอนสักหน่อยนะคะ
อะไรคือที่ต่ำที่สูง เธอเอาอะไรมาวัด และที่สำคัญนะ เธอดูถูกแม่บ้านว่าเป็นขี้ข้า นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าต่ำ และอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่เธอจะตบ เขาไม่ใช่แม่บ้าน
เขาแต่งชุดแม่บ้าน ถ้าไม่ใช่แม่บ้านแล้วจะเป็นใครล่ะคะ
เขาเป็นลูกสาวฉัน
ฮะ ลูกสาวคุณออม
ใช่ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอพ้นสภาพการเป็นพนักงาน ฉันไล่เธอออก
คุณออม หนูขอโทษค่ะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ นะคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ คุณหนูคะขอโทษค่ะ นะคะคุณออม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand